สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรามานำเสนอการสุขาภิบาลโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพาครับ รูปแบบกิจการ โรงเรียนของรัฐ เป็นโรงเรียนที่จัดตั้งและดำเนินการโดยภาครัฐ เช่น กระทรวงศึกษาธิการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือหน่วยงานของรัฐอื่นๆ ส่วนโรงเรียนสาธิต เป็นโรงเรียนที่อยู่ภายใต้มหาวิทยาลัย โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อใช้เป็นสถานที่ฝึกสอนของคณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ และพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา ที่ตั้งและขนาด ที่ตั้ง 73 ถนนบางแสนล่าง ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี 20131 ขนาด ขนาดพื้นที่ 76 ไร่ อาคารเรียน 11 หลัง อาคารปฏิบัติการ 4 หลัง และสนามกีฬา 7 สนาม สนามกีฬาและสนามเด็กเล่น 1 สถานที่และการจัดวาง โรงเรียนต้องมีสนามกีฬาและสนามเด็กเล่น เพื่อส่งเสริมสุขภาพเด็ก สนามกีฬาควรอยู่ด้านหน้าของโรงเรียน หันด้านกว้างไปทางทิศเหนือหรือทิศใต้ 2 สภาพแวดล้อมและความปลอดภัย พื้นที่สนามควรเรียบ ปลูกหญ้าลดฝุ่นและป้องกันความชื้น มีต้นไม้ใหญ่รอบสนามเพื่อให้ร่มเงา 3 ขนาดและการใช้งาน เด็กเล็ก 3-4 ตารางเมตรต่อคน และเด็กโต 5-9 ตารางเมตรต่อคน ควรแยกสนามเด็กเล็กและเด็กโตเพื่อความปลอดภัย 4 อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก สนามเด็กควรมีเนินดิน ทางลาด พุ่มไม้ และเครื่องเล่น อุปกรณ์ต้องปลอดภัย และมีการซ่อมแซมอย่างสม่ำเสมอ 5 สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ มีโรงพละและสระว่ายน้ำ เพื่อรองรับทุกสภาพอากาศ ควรจัดให้มีถนนทางเดิน สวนดอกไม้ ไม้ประดับ และสวนพักผ่อน อาคารเรียน ควรใช้พื้นที่ประมาณ 5% ของโรงเรียน และหันไปทางทิศเหนือหรือใต้ โรงเรียนประถมศึกษาไม่ควรเกิน 2 ชั้น มัธยมศึกษาไม่ควรเกิน 3 ชั้น ขนาดพื้นที่ต่อจำนวนนักเรียน 100 คน ประถมศึกษา 150 ตารางเมตร มัธยมศึกษา 200 ตารางเมตร ห้องประชุม ห้องพักครู และห้องสมุด ควรมีขนาดที่เหมาะสมตามจำนวนผู้ใช้ องค์ประกอบของอาคารเรียน พื้นควรยกสูง 1 เมตร ผนังและเพดานควรใช้วัสดุที่ทำความสะอาดง่ายและกันเสียง บันไดกว้าง 1.2 เมตร และควรมีชานพักหากสูงเกิน 14 ชั้น หลังคาลาด 30 องศา และยื่นกันแดดกันฝน ระเบียงควรมีทางเดินกว้าง 2-2.5 เมตร ห้องเรียนและเครื่องใช้ในห้องเรียน ลักษณะห้องเรียนควรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาด 6 คูณ 8 เมตร หรือ 7 คูณ 9 เมตร ความสูง 3.5 เมตร พื้นที่เฉลี่ยต่อนักเรียน 1.5 ถึง 2 ตารางเมตร ให้แสงเข้าทางซ้ายมากที่สุด ควรมีพื้นที่ให้ครูเดินรอบห้อง
ห้องเรียนและเครื่องใช้ในห้องเรียน เครื่องใช้ในห้องเรียนมีโต๊ะเรียน กว้าง 35 เซนติเมตร ยาว 70 เซนติเมตร สูงกว่าจุดกึ่งกลางข้อศอกเล็กน้อย เก้าอี้ กว้างพอดีกับช่วงเข่าถึงสะโพก สูงเท่าขาท่อนล่าง นั่งแล้วเข่าตั้งฉาก ฝ่าเท้าวางราบ พื้นที่นั่งควรเป็นแอ่งเพื่อความสบาย แถวหน้าควรห่างจากกระดานดำไม่เกิน 2 เมตร และโต๊ะแถวหลังไม่ควรอยู่ห่างจากกระดานดำเกิน 9 เมตร ห้องพยาบาล ควรตั้งอยู่ชั้นล่างของอาคารเรียน อยู่ใกล้ทางเดินเท้า และอยู่ใกล้ห้องทำงานของผู้บริหารโรงเรียน มีโทรศัพท์ และมีเตียงพยาบาลอย่างน้อย 2 เตียง มีความยาวของห้องไม่น้อยกว่า 6 เมตร เพื่อที่จะได้มีเนื้อที่ใช้สอยอื่น ๆ อย่างเหมาะสม ประกอบด้วย 1. ห้องพักที่มารอรับตรวจการรักษา 2. ห้องพักคนเจ็บ 3. ห้องตรวจรักษา 4. เครื่องใช้ในการปฐมพยาบาล 5. การจัดการประเภทยาต่างๆ ห้องสมุด ขนาดและการออกแบบ ควรมีพื้นที่เพียงพอเพื่อป้องกันความแออัด โดยกำหนดให้มีพื้นที่ 1.5 ถึง 2 ตารางเมตรต่อคน ควรมีการจัดสภาพแวดล้อมให้สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย แสงสว่างและคุณภาพอากาศ ต้องมีความเข้มของแสงอย่างน้อย 300 ลักซ์ เพื่อให้เหมาะสมกับการอ่านและทำกิจกรรมทางวิชาการ ต้องมีระบบระบายอากาศที่ดี เพื่อให้มีคุณภาพอากาศที่เหมาะสม และลดการสะสมของฝุ่นหรือเชื้อโรค โรงอาหาร 1. ควรจัดให้มีจำนวนโต๊ะและที่นั่งให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน มีเนื้อที่เฉลี่ยประมาณ 1 ตารางเมตรต่อนักเรียน 1 คน 2. จัดให้มีอ่างน้ำพุสำหรับดื่ม ก๊อกน้ำใช้อ่างล้างมือและอ่างล้างจาน 3. จัดให้มีภาชนะรองรับเศษอาหารที่ถูกสุขลักษณะและอ่างล้างจาน โรงครัว 1. ควรตั้งอยู่ห่างจากสิ่งโสโครกหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ 2. พื้นห้องเรียบ และสร้างด้วยวัสดุที่ทำความสะอาดง่าย ทนไฟ 3. ประตูหน้าต่าง ควรใส่ลวดตาข่ายเพื่อป้องกันแมลงวัน แมลงสาบ และหนู 4. การระบายอากาศเป็นไปด้วยดีและมีแสงสว่างที่พอเพียง 5. ควรจัดเตาไฟให้สูงพอประมาณ ขนาดยืนปรุงอาหารได้ และมีปล่องไฟดูดควันออกไปจากโรงครัว 6. ภาชนะใส่อาหารและเครื่องครัว ควรล้างด้วยผงซักฟอกและน้ำสะอาด 2-3 ครั้ง แล้วผึ่งให้แห้งเองบนตะแกรงสูงเหนือเข่า โดยไม่ต้องใช้ผ้าเช็ดซ้ำ 7. ถังรองรับมูลฝอยและเศษอาหาร ควรมีความคงทน แข็งแรง มีฝาปิดมิดชิดง่ายต่อการทำความสะอาด ขนาดกะทัดรัด มีขารองรับ 8. น้ำที่ใช้ในการประกอบอาหาร และน้ำใช้ในการล้างสิ่งต่างๆ ควรเป็นน้ำสะอาด ถ้าเป็นน้ำฝนหรือน้ำประปาได้จะปลอดภัยมากขึ้น 9. ควรมีรางระบายน้ำทิ้ง มีบ่อดักไขมัน บ่อซึม เพื่อกำจัดน้ำเสีย ห้องส้วมและที่ปัสสาวะ ห้องส้วม 1. ห่างจากโรงครัว โรงอาหาร ไม่น้อยกว่า 30 เมตร 2. พื้นที่อย่างน้อย 0.9 ตารางเมตรต่อ 1 ที่ 3. กว้างอย่างน้อย 0.9 เมตรต่อ 1 ที่ 4. หัวส้วมและพื้นทำด้วยวัสดุแข็งแรง ทนทาน ทำความสะอาดง่าย
5. เป็นส้วมราดน้ำและมีน้ำราดเพียงพอ 6. มีช่องระบายอากาศอย่างน้อยร้อยละ 10 ของพื้นที่ส้วม 7. มีแสงสว่างอย่างน้อย 50 ลักซ์ 8. ควรแยกห้องส้วมชายหญิงออกจากกัน ที่ปัสสาวะ 1. เป็นโถหรือรางปัสสาวะสำหรับห้องน้ำชาย มีปุ่มกดราดน้ำหรือก๊อกน้ำไหล 2. มีผนังกั้นระหว่างช่องและความกว้างแต่ละช่องอย่างน้อย 60 เซนติเมตร 3. ทำด้วยวัสดุทำความสะอาดง่าย แข็งแรง คงทน ไม่ดูดซึมน้ำ 1. สนับสนุนการศึกษา 1. บุคลากรทางการศึกษา 2. งบประมาณและทรัพยากรทางการเงิน 3. อุปกรณ์การเรียนการสอนและเทคโนโลยี 4. สถานที่และโครงสร้างพื้นฐาน 5. กฎหมายและข้อบังคับ 6. หลักสูตรและแนวทางการเรียนการสอน 7. เครือข่ายและความร่วมมือ 8. การบริหารจัดการและระบบสนับสนุน การระบายอากาศ 1. ความสูงของห้องเรียนจากพื้นถึงเพดานห้อง ควรสูงไม่น้อยกว่า 3.5 เมตร เพื่อให้เด็กแต่ละคนได้รับอากาศประมาณ 3.7 ลูกบาศก์เมตรเป็นอย่างน้อย 2. ประตูและหน้าต่างควรมีพื้นที่ประตูหน้าต่าง1ใน4หรือ1ใน5ของพื้นที่ห้องประตู หน้าต่างไม่มีสิ่งปิดบัง ความกว้างและความสูงของหน้าต่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร และขอบล่างของหน้าต่างจากพื้นห้องสูงไม่เกิน 80-90 เซนติเมตร ประตูควรกว้างไม่น้อยกว่า 1 เมตร และความสูงไม่น้อยกว่า 2 เมตร แสงสว่าง 1. ควรใช้แสงสว่างจากธรรมชาติ ควรมีแสงสว่างพอเหมาะให้เด็กสามารถอ่านหนังสือได้อย่างสบายตา และให้แสงเข้าทางซ้ายมือของเด็ก 2. ใช้แสงสว่างจากไฟฟ้า ควรติดตั้งดวงไฟไว้ที่ผนังห้องเรียน ควรติดต่ำจากเพดาน 3 ฟุต ควรใช้หลอดไฟชนิดฟลูออเรสเซนต์และหลอดไฟสีขาว ที่มีความถี่ของการส่องสว่างสม่ำเสมอ ไม่มีแสงกระพริบ 3. การทาสีภายในห้อง เลือกทาสีอ่อน เพราะสีอ่อนก่อให้เกิดแสงสะท้อนกลับ จิตวิทยาด้านสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ มีการจัดภูมิทัศน์ที่สวยงามและเป็นมิตร เพื่อส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี ปลูกต้นไม้เหมาะสมกับสภาพอากาศและพื้นที่ ความสะดวกสบาย มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ และพื้นที่พักผ่อน เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียน การป้องกันโรคติดต่อจากยุง 1. การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์โดยการปรับสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม การควบคุมและป้องกันไม่ให้มีแหล่งเพาะพันธุ์ของยุง 2. การจัดการโดยวิธีกล ลดการสัมผัสระหว่างคนกับยุง เช่น การติดมุ้งลวดตามประตู หน้าต่าง และช่องลม การใช้มุ้ง
การป้องกันโรคติดต่อจากยุง 3. การจัดการโดยวิธีการทางชีวภาพ ใช้สิ่งมีชีวิตมาควบคุมยุง โดยไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต การปล่อยปลากินลูกน้ำยุงลงในแหล่งเพาะพันธุ์หรือแหล่งที่มีลูกน้ำยุงมากๆ การใช้ไส้เดือนฝอยเข้าไปทำลายลูกน้ำยุง การจัดการโดยการใช้สารเคมีจะต้องมีการวางแผนอย่างรัดกุม ไม่มีพิษต่อคนและสัตว์ และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ไม่สะสมในดินและน้ำ การป้องกันโรคติดต่อจากแมลงสาบ 1. รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบของอาคารเรียนให้ทั่วถึง 2. ทำความสะอาดห้องครัว โรงอาหาร มีภาชนะปกปิดมิดชิด รวมถึงทำความสะอาดห้องน้ำ ห้องส้วมเป็นประจำ 3. อาหารแห้งต่างๆ เช่น แป้ง น้ำตาล ควรบรรจุในขวดโหล หรือกระป๋องที่มีฝาปิดมิดชิดและเก็บใส่ตู้ 4. ถังขยะที่มีฝาปิดมิดชิด ไม่รั่วซึม และนำขยะไปทิ้งทุกวันไม่ให้ตกค้าง 5. ปิดหรืออุดช่องโหว่บริเวณประตู หน้าต่าง หรือรอยแตกร้าวบนฝาผนังห้องเรียน การป้องกันโรคติดต่อจากหนู 1. ป้องกันไม่ให้หนูเข้ามาภายในอาคารเรียน โดยการปิดช่องโหว่หรือทางที่หนูจะเข้าไปได้ อาจกรุด้วยตาข่ายหรือวัสดุที่ป้องกันการกัดแทะของหนูได้ 2. ทำลายหนูโดยตรง เช่น การใช้กรงดัก การวางกาว การใช้สารเคมี การป้องกันโรคติดต่อจากแมลงวัน 1. การปรับปรุงสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อม เช่น จัดให้มีและใช้ส้วมที่ถูกสุขลักษณะ รวมทั้งมีการบำรุงรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ จัดเก็บเศษอาหารและเศษขยะมูลฝอยในภาชนะที่เหมาะสม 2. การควบคุมโดยใช้สารเคมี ป้องกันอุบัติเหตุการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า 1. เลือกอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอก.ในสภาพดี พร้อมใช้งาน มีการจัดวางและติดตั้งในตำแหน่งที่ปลอดภัย หมั่นตรวจสอบ ดูแลการใช้และบำรุงรักษาอุปกรณ์ทุกชนิดอย่างถูกวิธี 2. ให้ความรู้ความเข้าใจแก่เด็กเกี่ยวกับอันตรายจากไฟฟ้าช็อต หรือไฟฟ้ารั่ว และหากพบอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุด ต้องแจ้งครูหรือเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนทราบทันที ควรติดป้ายแสดงอุปกรณ์ชำรุดรอการแก้ไขให้เด่นชัด การป้องกันอุบัติเหตุการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า 3. มีการจัดการระบบไฟฟ้าที่มีความปลอดภัย เช่น การเดินสายไฟ ติดตั้งระบบตัดไฟอัตโนมัติ เป็นต้น โดยเฉพาะตู้ทำน้ำเย็น ควรวางบนพื้นที่เป็นฉนวน ต้องต่อสายดินป้องกันไฟฟ้ารั่ว และไม่ควรเสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิดในเต้าเสียบเดียวกัน 4. ควรตรวจสอบสภาพอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุก 6 เดือน ป้องกันอุบัติเหตุอัคคีภัย 1. ติดตั้งเครื่องตัดไฟอัตโนมัติ สัญญาณเตือนภัยและถังดับเพลิง ติดตั้งแต่ละเครื่องต้องมีระยะห่างกันไม่เกิน 20 เมตร และให้ส่วนบนสุดอยู่สูงจากพื้นไม่เกิน 1.5 เมตร มีป้ายหรือสัญลักษณ์เหนือเครื่องดับเพลิงแบบมือถือ และระบุตำแหน่ง พื้นที่โดยรอบ ด้านหน้าถังดับเพลิงต้องไม่มีสิ่งกีดขวาง และต้องสามารถนำมาใช้งานได้โดยสะดวก 2. มีแผนรองรับการเกิดอัคคีภัย พร้อมแผนผังเส้นทางการหนีไฟ ต้องมีป้ายบอกทางหนีไฟมองเห็นได้ชัด และติดตั้งเป็นระยะจนถึงจุดที่ปลอดภัย ต้องให้ความรู้และจัดให้มีการฝึกซ้อมการดับเพลิง การหนีไฟ และการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ควรทำอย่างน้อยปีละ1ครั้ง การป้องกันอุบัติเหตุอัคคีภัย 3. มีการตรวจสอบการใช้งานของระบบสัญญาณเตือนภัยและถังดับเพลิง ควรตรวจสอบเป็นประจำอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง 4. ควรเลือกใช้ชนิดและประเภทของถังดับเพลิงให้เหมาะสมกับประเภทของอาคารและห้องเรียน
การจัดการมลพิษสิ่งแวดล้อม 1. ตรวจสอบและเฝ้าระวัง มีการตรวจสอบคุณภาพอากาศ น้ำ และเสียงในโรงเรียนเป็นประจำ 2. ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ให้นักเรียนและครูมีส่วนร่วมในการลดมลพิษ เช่น โครงการโรงเรียนปลอดขยะ 3. จัดการสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ปลูกต้นไม้ ปรับปรุงระบบระบายอากาศ และใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 4. บูรณาการความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมในหลักสูตร สอนนักเรียนเกี่ยวกับผลกระทบของมลพิษและวิธีการป้องกัน 5. ร่วมมือกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ทำงานร่วมกับองค์กรด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อแก้ไขปัญหา การจัดการขยะมูลฝอย 1. การเก็บรวบรวม ควรมีจุดรวบรวมมูลฝอยของโรงเรียน หรือของแต่ละอาคาร ให้มีความเพียงพอและเป็นสัดส่วน มีถังรองรับมูลฝอยแยกตามชนิดของมูลฝอย 2. การกำจัด ต้องกำจัดให้ถูกหลักสุขาภิบาล แนวทางการจัดการมูลฝอยในโรงเรียน Reduce การลดปริมาณการใช้มูลฝอย ลดการใช้ เป็นการลดปริมาณใช้วัสดุสิ่งของ ทรัพยากรต่างๆ ให้น้อยลง ใช้อย่างประหยัดและรู้คุณค่า หรือใช้เท่าที่จำเป็น Reuse การใช้ซ้ำ เป็นการนำสิ่งของที่จะนำไปเป็นมูลฝอยกลับมาใช้ใหม่ Recycle การนำกลับมาใช้ใหม่ เป็นการเลือกใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมารีไซเคิลหรือกลับมาใช้ใหม่ได้ การคัดแยก เป็นการคัดแยกมูลฝอยตามประเภท เพื่อลดปริมาณมูลฝอยที่ต้องส่งไปกำจัดให้น้อยลง ก่อนใส่ลงภาชนะรองรับที่เหมาะสมตามประเภทและปริมาณของมูลฝอย การบริหารจัดการและการดูแลรักษา 1. การบริหารจัดการในโรงเรียน 1.1 การบริหารจัดการด้านบุคลากร 1.2 การบริหารจัดการด้านงบประมาณและทรัพยากร 1.3 การบริหารจัดการหลักสูตรและการเรียนการสอน 1.4 การบริหารจัดการด้านความปลอดภัยและสวัสดิการ 2. การดูแลรักษาในโรงเรียน 2.1 การดูแลรักษาอาคารสถานที่ 2.2 การดูแลรักษาอุปกรณ์และสื่อการเรียน 2.3 การดูแลสุขาภิบาลและสิ่งแวดล้อม 2.4 การดูแลรักษาความปลอดภัย แนวทางพัฒนาและปรับปรุง การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ควรร่วมมือกันดูแลโรงเรียน การพัฒนานโยบายและมาตรฐาน กำหนดแนวทางการดูแลรักษาและพัฒนาโรงเรียนอย่างเป็นระบบ การใช้เทคโนโลยี ใช้ระบบดิจิทัล เพื่อช่วยบริหารจัดการและดูแลรักษาทรัพยากรในโรงเรียน การประเมินผลและปรับปรุง ติดตามผลการดำเนินงานและปรับปรุงให้เหมาะสม ข้อเสนอแนะนำในการป้องกัน แก้ไขปัญหาหรือเสริมข้อดีในกรณีศึกษา 1. ข้อเสนอแนะนำในการป้องกันปัญหาสุขาภิบาลในโรงเรียน ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขาภิบาลผ่านการเรียนการสอนและกิจกรรมเสริม เช่น การลดการใช้พลาสติก การล้างมืออย่างถูกต้อง จัดเตรียมถังขยะให้เพียงพอ และแยกประเภทขยะอย่างชัดเจน ปรับปรุงห้องน้ำให้สะอาด มีน้ำใช้เพียงพอ และมีสบู่ล้างมือ บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เช่น กรมอนามัย หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาสุขาภิบาลในโรงเรียน จัดให้มีการทำความสะอาดห้องน้ำเป็นรอบเวลา ติดตั้งระบบระบายอากาศ และซ่อมแซมอุปกรณ์ที่ชำรุด ติดตั้งระบบกรองน้ำ และตรวจสอบคุณภาพน้ำเป็นระยะ รณรงค์ให้ใช้กระบอกน้ำส่วนตัวเพื่อลดการปนเปื้อน 3. ข้อเสนอแนะในการเสริมข้อดีของสุขาภิบาลโรงเรียน จัดโครงการโรงเรียนสะอาด หรือโรงเรียนปลอดขยะ ให้รางวัลและประกาศเกียรติคุณแก่โรงเรียนที่มีสุขาภิบาลดีเยี่ยม ทำข้อตกลงร่วมกับหน่วยงานภายนอก เช่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาล หรือหน่วยงานด้านสิ่งแวดล้อม จัดโครงการจิตอาสา 4. ส่งเสริมวัฒนธรรมการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม